ได้ยินแต่เสียงกำลังไล่อยู่ กำลังไล่ครับโอ้โจรโจรสองไล่ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ อี พี สามนะครับ อี พี สาม
ตัวน้อยก็เอา
ดูครับดูในพานครับ ในพานสองคนนะครับไปแล้วเมื่อกี้โอ้โหโอ้โหดูสะบัดสุดแดงวัดใหญ่เยอะ นะครับ เมื่อกี้เบิ้งขุดขามแง่ให้มดแดงครับ บานนี้เบิ้งเพิ่นเห็ดหายอย่างบุครับ เห็ดพุ่มพุ่ยพุ่มพุ่ยอยู่พุ่นครับ
อย่ามาไทยเลย
นี่ได้หู้หนึ่งไหม
เห็นแล้ว
อันนี้หู้หนึ่ง อ๋อนี่เอา มี อ่า อุปกรณ์ล่าสัตว์มาเป็นเครื่องหมายไว้ด้วยว่ารูรูอยู่ตรงนี้นะ แยะแยะ คือแถวนี้มันเยอะนะครับ แต่ว่า ก็อีกสักหน่อยได้เห็นว่านะครับจะขึ้นเป็นสัตว์ สัตว์ป่า อ่า สัตว์ป่าสงวนหรือสัตว์ป่าคุ้มครองผมก็จำไม่ได้นะแต่ว่านานแล้วนะครับได้ยินข่าวมานะครับ ได้ยินข่าวอันนี้ก็แถวนี้มันก็มีเยอะนะครับ เดี๋ยว ก็คือไอที่ลามันเนี่ยก็คือที่ไปขุดมาเดี๋ยวจะไปปล่อยบริเวณตรงนู้นเลยนะครับข้างข้างเล้าไก่เมื่อกี้ครับ ดูครับ ดูครับพี่ป๋องพี่ป๋องได้แล้วครับโอ้ ตรงนี้ว่ะ
อืมแม่แม่
โอ้นี่ฮะ ตัวแย้นะครับเดี๋ยวขุดไปปล่อยนะครับขุดไปปล่อย มันจะมัน มันจะ ใกล้เป็นสัตว์ป่า สงวนแล้วนะครับสัตว์ป่าสงวนไม่ใช่คุ้มครองนะครับเป็นสัตว์ป่าสงวน หายากนะครับหายากนี่รู้แล้วครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ ชมฝีมือของพี่ป๋องแล้วเดี๋ยวเสียมาโอ้แง่เลยดิ
บ่เดี๋ยวข้ามันออก
เอาละครับเห็นรูแล้วนะครับ ขุดรูนะครับบางรูโอ้ย หาแล้วหูเล็กวะครับไอ้
เลือกอยู่
เล็กอยู่เนาะครับนี่ของแถมในพานครับ เอาละครับสิออกบ่ออกครับเป็นใช้วิธีการแง่ครับ แย่แล้วครับดูเอามือมือปิดไว้ครับ อันนี้กัด
แง่หน่อย อยู่เดี๋ยว
งูหากินวะ
แง่หน่อย
โอ้นี่ในพานผู้หนึ่งครับ ปูนเพิ่นใส่หมุยมวงอย่างนี้ครับ ปล่อยไปปล่อย
ยังมือแล้วโอ้มี
เอา
เพียงกันถือเสียมติไป
ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการ
บ่ได้ทางดังเลย
ยังไงก็จะต้องให้ทุกท่านได้ชมว่า วิธีการขุดแล้วได้จะเป็นยังไงนะครับ
บ่แขกเลยสิ
มันอยู่ยังไงนะ
บ่เสียกเลยครับนี่ผมเงี้ยซะบ่
อันนี้ก็คือเราจะขุดไปปล่อยนี่นี่หูหนึ่งโอเวอร์แมนหัวกิน
มันแคบจะเปิดเรื่องซื่อๆมั้ย
ลักษณะ นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านไปดูลักษณะถ้า ถ้าถ้าแย้มันอยู่ในรูนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะอ่า มีรอย
อย่ามาสูบ
ของมัน บ่มียายุ พูดรถเหลือตัวเดียวจะสูบเหลือตัวเดียว รูของมันก็จะลักษณะ อ่า สะอาดสะอาดข้างหน้านะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยน
ก็มันไม่มีอะไรมา ปิดบังมันนะครับ มันจะเป็นทำสัญลักษณ์ของมันเอาไว้ทั้งรอยหาง มีรอยหางรอยขาเข้าไปนะครับแล้วจะมีบาง บางรูที่มันเป็น ที่มันเป็นรู เข้าหากินนะครับมันก็จะกินแมลง ครับกินแมลง มันบ่เห็นนะครับตัวนี้ ขันภาษาภาษาอีสานก็สิว่าหูมันเปลี่ยนแปลง นะครับรูมัน ก็คือดูง่ายๆนะฮะดูง่ายเราของงัวไปเบิ้งไว้ เออ ว่ามันขุดหอดทางรถนะไปขุดออกรถ เป็นแต่เขามีหูอ่อนบ่ คือบางทีนะครับสัตว์สัตว์เนี่ยมันจะสื่อถึง ลักษณะทาง ทางกายภาพทาง ภูมิอากาศนะครับเช่นถ้ารูแย้เนี่ยนะครับ ถ้ามันจะเกิดฝนตกนะมันจะมันจะปิดรูมันไว้นะ จะปิดรูมันไว้เพื่อที่จะไม่ให้น้ำเข้าไปในรูมัน นะครับ ก็จะไปปล่อยเราทั้งรางครับเรากอกไก่นะครับ
หูเก่าหูใหม่เลย
เปลี่ยนไว้
แม่นอยู่แต่ว่า
มีต้นหมากนะครับ ตามทางนี่ผมก็จะเอา เอาไอ้นี่นะครับเอาตอไม้ที่
ไปลงไป
พาไปชมเมื่อกี้
ขึ้นไปเสียหญ้าไป
บัวครับ เพิ่นขุดคาแล้วเนี่ยครับมะแดง นะครับแต่พอดีผมเห็นมันวิ่งอยู่แถวนี้ ครับเดี๋ยวจะเอาลงไปปล่อยข้างล่าง เดี๋ยวนะครับไปดูตรงนู้นไปดูตรงนู้นตรงนู้นขุดแล้วนะครับ น่าจะเป็นรูเก่าที่ ที่หมามันมามาขุดหรือเปล่าครับ
โอ้อันนี้หูหนูสิง
หูหนู หูหนูสิง แปลว่าอะไรหูหนูสิง
นี่ด
นี่ดิ
ิ
เออนี่นี่ครับลักษณะรูของมันก็จะดูดูเดี๋ยวนะใช่ละ นี่ครับ รูของมันมันก็จะ อ่าสะอาดสะอาดนะครับ เออเบิ่งง่ายๆนะครับเปลี่ยนแปลง
เป็นเปลี่ยนหน่อย
นะครับถ้ารูจิ้งโป่งโอ้พี่พี่ข้างข้างนี้มันออกนี่ไงนี่ลักษณะ เขาเรียกว่า ขวยมันนะครับ ก็คือลักษณะของ
ไป
มันมันทำรูแล้วมันเอาดินขึ้นมา
แม่นแม่แม่
นะครับ โอ้ยมาหกเถอะเนาะ
อย่าให้เรียนเด้อไม่อยากโอ้โอ้ย
เนี่ยเอาตัวกันแล้วครับ
โอ้ยมัน เปียวหูนั่นสิสวัสดคักๆเนี่ย
สวดแล้วคักไปไหมไอ้ปอง
เห็นว่า
เออเดี๋ยวดิท่านนี่ถือกล่องออกมาท่านนี่
เหินไปเลย
ยังได้กันฟึดหลุดเนี่ยเมียมัน
เหินไปอยู่นี่
มาเห็นก็เฮ็ดมันเห็นก็ได้ตัว
ดูครับ ที่การครับ
ลงทาง
ฝากทุกท่าน กด subscribe ด้วยนะครับอันนี้ขุดไปปล่อยนะครับ
เออนี่อ้วนนั่น
คำว่าคำว่าอ้นก็คือมันมันจะ
ปิด
เอาดินอุดอุดไว้นะครับก่อนที่จะถึงตัวมัน ดูลีลาครับดูลีลา ตะครุบของพี่ป๋องนะครับช่างเงิน ช่างเงินระดับประเทศนะครับโอ้โหได้มาแล้วได้ไหมครับได้มาแล้วนะครับ
เอ้ยอย่าให้มีแผลเดี๋ยวมัน
ได้มาแล้วนะครับ
มันที่เป็นแผลมันที่เป็นแผลเอาไปปล่อย
เออเดี๋ยวมันจะเป็นแผลนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยนะครับแล้วก็ทำรู เวลาจะปล่อยนะเราก็ต้องทำรูให้มันให้มันทำรูลงไปมันจะชอบดินทรายนะขุดง่ายๆนะครับตรงไหนที่มีหินเยอะๆมันก็จะไม่อยู่นะครับ
ถ่ายเถอะ
มันขุดยากครับ
เขาจะจับพิกัดได้ดี
นี่แบบนี้นะจะพี่ก็ได้
<laughs> เฮ้ย เดี๋ยว
เดี๋ยวบทผิดนี่หรอกมันเป็นพื้นที่
โอ้ยสิเป็นอย่าง วิถีชาวบ้านนะครับเนาะวิถีชาวบ้านแต่ว่านี่ก็สิขุดไปปล่อย นะครับเพราะว่าอยู่อยู่พื้นที่ตรงนี้ผมอนุรักษ์นะครับอนุรักษ์หามให้คนคนนอกเขานะครับ แม่นบ่คือเปลี่ยนแท้
แมนแมน
เออแม่นแม่นแม่น
มากัน
มันจะเป็นแบนนะรูมันนี่รูนี่ มันจะเป็นแบนนะเอา
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
มันจะเป็นแบนถ้าเป็นรูกลมๆมันจะเป็นรูหนูเล็กนะครับนี่เป็นแบน นะครับ อยู่เนาะมันหูตัวนี้เมื่อกี้บ่
ปอกเปียวได้นี่ปอก
ใกล้กันปานนี่
ปอกเปียวครับ
นี่ครับ ลักษณะดินก็คือดิน
บ่ดอก
มีฝนมาแล้วเอ้ยอันบอก
อันสุด
สุด
หูหากิน โอ้
โอเคครับ โอเคครับเมื่อกี้พี่ป๋อง ช่างเงิน ระดับประเทศนะครับได้ไปแล้วนะครับจับมาแล้ว เดี๋ยวไปปล่อยนะครับ แต่ก่อนผมเคยเอาเอาไปปล่อยที่โรงเรียนที่เคยเคยไปเรียน
ฮะ เห็นว่ามันหาหาไว้ดิบักเดียนมันเห็นไว้ที่นี่
มันหูมันหลายเลยหรอนี่
โอ้ยก็เนี่ยผมปล่อยไว้เนาะ
หูมันหลายแล้วนี่ โอ้ยหมาเรียนมาสัน
เปลี่ยนกันเนี่ยนี่ห้อง
ต่อไปดูพี่ป๋องว่างนะครับ
มาขวดเลย
ไปดูพี่ป๋องว่าง
นี่ห้อง นี่ไง
ออกแล้วทุ่งนี่
บอกว่ามันสองหูโอ้ยออกแล้วออกแล้วหมาออกออกแล้ว
บ่ มันก็เข้ามาคือเก่า เปลี่ยนรถเนี่ยทั้งนี้
นี่แหละเปียวมัน เว้ย
ตัวกันแล้วครับ
นั่น
อันบ่
นั่น
โอ้ยบ่อยู่ห่วย อยู่ตัวนั้นละเมื่อกี้นี่แหละ
อ่าบ้าบ่อยู่ยังไงเลย
ปิดไว้เด้อ
เออหมดแดงกัดหมดแดงกัด
<laughs> อย่าไปใส่
โอ้บ่อยู่
มาอยู่
ฮะบ่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ถือมือกันซะ <laughs>
เว้ย
ไม่อยู่นะครับไม่อยู่ ต่อไปนี้เรานี่กะจิ ก็จะอ่า สะอาดสะอาดโล่งๆนะครับทีนี้น่าจะรูแย้ก็น่าจะเยอะนะครับ เพราะว่าจะเอามาเอามาจากที่อื่นก็มาปล่อยด้วย แล้วก็อนุรักษ์ด้วยนะครับต่อไปนี้ก็คือจะติดป้ายแล้วนะครับ บุคคลภายนอกห้ามเข้านะครับ นอกจากได้รับอนุญาตเนาะ เพราะว่าจะเริ่มเพาะไก่ไก่ชนนะครับเดี๋ยวมีเชื้อโรคมีอะไรเข้ามานะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่ ที่ส่วนบุคคลผมก็ไม่อนุญาตนะครับ บ่รู้ โอ้ยบอกว่ากูจับมันจะรุดอีก โอ้มัดไก่ป่า ผมว่ารูนี้ก็น่าจะใช่นะครับ โดนรถไถเมื่อวานนี้แต่มีรอยหางนะ ฮะ นี่นี่หู้เนี่ยหู้ไงนี่ โอเคครับ เอาปลา ปลาอยู่ข้าวเหรอ นี่คือเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยว จะตอกรูตรงตรงที่มันโล่งๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวตอกรูให้มัน นะครับตอกรู โอเคครับฝากทุกท่านกดติดตามด้วยนะครับ กดเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปของผมด้วยนะครับนี่รอยหมาสำคัญมากเลยนะอุตส่าห์มาปล่อยแล้วหมายังมาขุดอีกนะครับเนี่ย หมามันรู้กลิ่นนะครับ ต่อไปสงสัยพี่ป๋องจะมาขุดจิ้งโป่งอีกนะครับ ปีนี้น่าน่าจะเลี้ยงเลี้ยงญี่ปุ่นมาห้อยป๋องต้องเลี้ยงญี่ปุ่น <laughs> โอเคครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ